สวสวัสดีครับ ครับจัดให้เลยครับ เป็นเพลงแรกแหกหมานนะครับ คุณแม่ประหลัดเหมาครับผมรอบแรกครับพี่เห็นผีจ้า
สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับพวกเราบรรลัยแบนด์ในเบรกแรกแล้วกันนะครับ ก็ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง ต่างต่างคนต่างมาลอกต่างบอกต่างกลางเป็นห่วงการใจมันรู้มันจะ ให้น้ำใจ รู้ว่าเธอนั้นรักแต่ว่าฉันก็ไม่ได้รักต่างคนก็ชอบมาทักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็ชมไป เธอไม่รักก็เสือแต่ว่าฉันก็เชื่อว่าไหว ต่างคนต่างทิ้งฉันไปทันทีที่มีเวลา ไม่เคยผูกพันในความทรงจำไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งคอยรำคาญ ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมาลอตาบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวงต่างต่างคนต่างมาลอต่างบอกต่างกลางเป็นห่วงการใจมันลวงมันจะ ให้น้ำใจ ไม่เคยผูกพันในความทรงจำไม่ใช่จะมาในเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรังไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งคอยรำพัน ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้ ก็ต่างคนต่างมาลอต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ ตลอด จะลวง ต่างต่างคนต่างมาลอต่างบอกต่างรังเป็นห่วงแต่จะมาลวงมาสอบให้น้ำใจ ต่างต่างคนต่างมาลองมาบอกเอาไม่ช้าไป เมื่อต่างคนต่างติดใจ หยอดใจให้ทั้งดวง แต่ต่างคนต่างมาลองว่าไม่กลับมานานเป็นห่วงดังเธอมาลวงต่างบอกมาช้ำใจ รอบสุดท้ายจากความน่ารักกันนะผมขอบคุณเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสมาชิกเพิ่มเติมกันด้วยแล้วกันนะครับแนะนำเพลงได้นะฮะอยากฟังเพลงไหนเป็นพิเศษก็ลองแนะนำขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ไปทางเพื่อชีวิตบ้างก็ได้นะครับวันนี้ไม่มีเสียงครับผม
ครับ บ่นทุกวันนั่นแหละบ่นทุกวัน
เสียงไปกับกัญชา
อืม คงจะคลุ้งนะดูเนาะไปโน่นเมื่อกี้ คงจะหอมนะดู เนาะ งานแบบนั้นมันเนาะ ป้า ทำไมทำแบบนั้นครับผม ทำไมทำแบบนั้น ทำไมทำไมไม่เอามาฝากพวกเรา
ในรถผมยังมีอยู่ครับ
ไม่ของของของเรามัน
อ๋อเอาไว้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 เฉพาะครับ
อยากได้แถวคำชะอีไง
อ๋อ
โอ้ของดงหลวงนะครับที่จริงก็เกรด เอ นะครับอ่าอ่ามุกมุกได้มุก อ่าใช่ใช่ครับ ครับใช่ดงดงหลวงนี่ของเกรด เอ นะครับยุคหนึ่งเราเคยได้ยินนะครับว่าปอเป็ดนะครับนะหลายคนเกิดทันจะรู้นะครับว่ามันระดับโลกนะครับนะครับผมครับ
เขาเพิ่งจะสิบแปดเองครับ
ครับผมนะ เลิกสูบหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม
หันมา
ขายอย่างเดียวครับเลิกเลิกเสพหันมาขายครับผม
รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดนะครับดัง
กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดครับผมเขาเป็นมันเป็นสมุนไพรครับ
ดังคำขวัญที่ว่าคนกินตายคนขายอยู่ขวามือ
ว่า
เนี่ยครับไอ้ข้างหลังผมเนี่ย ไอ้ข้างหลังผมเนี่ย
นั่งยิ้ม
สังเกตได้ครับมันจะนั่งยิ้มตลอดตีกลองไปยิ้มไปไม่รู้มันไปเมาอะไรมันมา
น่าใช่ครับผมยิ้มแฉ่ง เลยนะครับผมนะเบาๆสบายๆกันไปนะครับอากาศก็ดีดีเหลือเกินนะครับในช่วงนี้อย่าบ่นว่าหนาวนะครับช่วงนี้ถือว่าอากาศดีมาก นะครับผมนะลมเย็นๆสบายๆหายใจโล่งๆนะครับหลังจากเหนื่อยทำงานทั้งวันแล้วนะครับผมนะก็แวะเข้ามาหาพวกเรานะครับที่ร้านเสนอมุกดาหารนะครับเมื่อกี้คุณแม่ประหลัดเข้าใจผิดนะครับว่า เป็นคอนเสิร์ตของ อาจารย์ศรีเผือก
อ๋อ วันที่สามสิบครับไม่ใช่วันที่สาม
วันที่วัน อย่างนั้นแหละครับเมาแล้วฟัง
ครับ
อาจจะได้ยินสามสามนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งแกก็เลยเข้าใจว่าเป็น
เดี๋ยววันที่สิบสามแกก็จะมาอีกทีนี้นะ
ครับผม
แกเข้าใจผิด
หา
สามสิบกับสิบสาม
หาเรื่องเข้าใจผิดเหรอ หาเรื่องเข้าใจผิดนะครับผมนะ ไอ้สักเพลงก่อนไอ้สักเพลงก่อน
ไปทางไหนกันดีครับ
ก่อนที่เธอจะไป
ก็
เรายังไม่สูงใช่ไหม
แพ้ใจก็ได้แพ้ใจก็ได้นี่รับรองร้องมา
แพ้ใจ ยังเย็นไม่เป็น
โดนอยู่แล้วนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมนะ
เมาเบียร์แต่ว่าวัน
โอ้มันไม่เข้ากันนะครับอย่าไปหาทำนะ มันไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับ มันต้องน้ำหวานครับ <laughs> เมากัญชาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนอย่างอื่นนะครับคุณอาจจะ หัวทิ่มได้นะครับ
ครับผมมันจะหลับอย่างเดียวในตอนเนี้ย
ใช่ครับ
เผลอๆนั่งไปเอ็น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 ล่วงไป
วัน
เก็บเธอไว้ในลิ้นชักช่วงนี้เธอแล้วรักษา เบื่อกับความเบื่อบ่า มันไม่ชาและไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เธอเหมือนคนในลิ้นชัก ที่ปิดปากเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาเบา มาแบ่งเบาให้ฉันบ้าง มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าเธอเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักเธอที่เคยสหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันงง บอกมันเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันที่ละเมอและไม่จริง ใช่ละเก่งมาก เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักเธอที่เคยสหา มานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันงง บอกมันเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันที่ละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง ขอบคุณครับผม มีแนะนำเพลงขึ้นมาด้วยครับ มีแนะนำเพลงมาด้วยสาวสวนแตงโต๊ะไหนขอมาครับผม
ยังร้องจำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ครับจำไม่ได้หรอกครับ จำได้ก็
สาวสวนแตงครับสาวสวนแตงใครขอขึ้นมาครับนี่
เออก็ไปถามแกน่ะเห็นไหมน่ะจำได้อยู่จำได้อยู่วันนั้นน่ะ แปดเพลงร้อยน่ะจำได้อยู่
อ๋อ
เอาไว้จัดเอาไว้จัดทีหลังจัดทีหลัง วันนั้นโดนเกทับไงวันนั้นโดนโดนเขาเกทับพันหนึ่งไงวันนั้น <laughs> วันนี้จะเกทับเขาเกินไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับมีฝุ่นด้วยมีฝุ่นด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวทยอยจัดให้นะครับนะ เพลงไหนที่ร้องได้ก็จะพยายามร้องให้นะครับสาวสวนแตงก็ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวจะเดาให้ฟังกันไปนะครับผมนะ มาถูๆไถๆกันไป นะครับผมนะ ในช่วงนี้นะครับ วัยวัยรุ่นหน้าเวทีขอมานะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ
คำว่ารักนั้นกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใด ที่ฉันไม่จดจำ แต่คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้มแข็งที่ฉันเคยใส่ อ่อนแอลงทุกนาที อยู่ดีๆใจ ก็ร้องให้อีกครั้งยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คนจะน ทุกคืนยังฝันยังเห็นว่าเรารักกัน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอ ชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เธอ สุขเปล่าอยู่ข้างใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ ยังจดจำ คำว่ารักไม่พอให้ต่อชีวิต ยิ่งทำให้คิดถึงวันเก่าๆเหล่านั้น ขอบคุณครับผม ได้แต่หวังลึกๆในใจ จะมีบ้างไหมสักวัน สิ่งที่ดีๆเหล่านั้นจะกลับมา ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คนตานอนทุกคืนยังฝันยังเห็นว่าเรารักกัน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เธอ สุขเปล่าอยู่ข้างใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ มีแต่เธอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมจะเป็นของเงินรางวัลด้วยแล้วกันนะครับ
ถูกรางวัลด้วย มีเพลง
มีมาอีกแล้ว
เพลงอะไรครับ
<coughs> ไม่ไหวบอกไหวครับผม
ครับผม ไม่ไหวเลยนะครับ
ครับสรุปพี่ไหวไหมครับ
ไม่ไหวเลยนะเรานี่ ไม่ต้นไหนขอมาไม่ไหวเลยนะเราเนี่ย
ตัวไหนครับตัวไหนเอ่ย
ไม่รู้นะครับนะ
ในโต๊ะไหนขอเพลงไม่ไหวบอกไหวยกโต๊ะให้ผมดูหน่อยครับ
นั่นแหละครับผมนะ
ยกโต๊ะครับผมบอกยกโต๊ะไม่ใช่ยกมือ
นึกว่าใครขอครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ที่ไหนได้คุณแซกชุมแพนี่เองขอมา ข้างๆครับนี่ทรงผมทรงนี้เลยครับผม แซกชุมแพครับ <laughs> ให้หยอกหน่อยนะครับผมนะ สาวสวนแตง จำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับวันนั้นนะขนาดวันนั้นก็ยังถูไถไปอยู่ครับ สาว สวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาเลือลั่น ดังโจทย์จัน ไปทั่วกรุง เพราะเขาประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุง สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ข่าวภาพน้องเป็นเทพี ทำได้ดี มีเสียงเกลิกไกล คือทิม แมวมอง เจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่ สู่คืนใน ของความลาวัน ข่าว สังคมเขาชมไม่สาง วิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณ สวนแตงแห่งเรารักมั่น เฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป ใกล้จะจบครับใกล้จะจบแล้ว สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ พี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ พื้นดิน แล ไรแตงเหมือนคนมองไม่ โปรดมาเป็นขวัญใจ กลับสู่ไร นะสาวสวนแตง ขอบคุณมากครับสาวสวนแตงนะครับขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆอ่ะเบาๆสบายๆกันไปในช่วงนี้ครับอยากฟังเพลงไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมนะ <laughs> ไอ้นี่ก็ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่จะตามมาด้วยนะครับควักแล้วควักอีกกับว่ามาจากเธอสาวสวนแตง เพราะอยากมา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ฟังเสมือนว่า เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนาหัวใจแปรเพื่อเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตตั้งล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจหงอย สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ที่รักไม่รักที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้น ไม่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุด อารมณ์มันลึก จะเก็บเธอไว้ ให้ลึก สุด ใจ เพราะอยากมา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ขอบคุณครับ สายลมผ่านพัดพาหัวใจเหน็บหนาว ทำฉันเศร้า เหงาเพราะคิดถึงเธอ ผ่านมันมาก็อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่เคยได้เจอ สิ่งที่รักค้างคาในใจ ร้องเพลงรอเรื่อยไปไม่มีจุดหมาย ในหัวใจ เธอไม่เคยมีใคร โง่จริงหนอ ที่รอความหวังอย่างนั้น คืนละวัน ได้เจอแค่ความว่าคีย์บอร์ดไม่ได้กับเขาเลย ทนไม่ไหว หัวใจฉันเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า เราเดินจากไปสักที ฉันไม่อยาก เหงาไปตายอย่างนี้ พอเสียที พอละความงมงาย ต่อไปนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดายคนใจร้ายขอไปดีกว่า ทนไม่ไหว หัวใจฉันเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอับเฉา บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปสักที ฉันไม่อยากเหงาไปจนตายอย่างนี้ พอสักที พอละความงมงาย ต่อไปนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดายคนใจร้ายขอไปดีกว่า เมื่อไม่มีใจ ก็ไปเสียเลยดีกว่า คิดมากทำไม จบไปเสียเลยดีกว่า ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่